รถ BMW นะคะ เข้ามาด้วยอาการลูกค้าแจ้งเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นค่ะ ก็ตอนนี้ช่างจับเกจวัดค่าการทำงานค่ะ นี้ค่าด้านโลนะคะ ไม่ลงมาค่ะ คอมไม่ทำงานอยู่ที่หกเจ็ดสิบค่ะ ค่าด้านไฮอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อุณหภูมิภายในรถซ้ายขวาได้อยู่ที่ สิบเก้า และ สิบแปด องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ก็ภายในรถนะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์ซ้ายขวาอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ สี่ ขีด ก็ตอนนี้ลองปรับระดับน้ำยาแอร์มาที่สุดนะคะ ทางซ้ายและขวาค่ะ ในส่วนของค่าคอมนะคะ ก็อยู่ที่ หกสิบ ค่ะ อุณหภูมิภายในรถซ้ายขวาก็ได้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องนะคะ เร่งเครื่องค่ะ ค่าโลไม่ลงค่ะ ไฮก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความเย็นภายในรถก็ไม่ลดลงค่ะ ค่าคอมนะคะ ต้องอยู่ต่ำกว่า สี่สิบ ไม่เกิน ไม่ควรเกินที่ สี่สิบ ค่ะ วัดอุณหภูมิออกจากช่องลมนะคะ ฝั่งคนขับได้อยู่ที่ ห้า องศา ฝั่งคนนั่งได้อยู่ที่ หก องศาค่ะ ภายในรถนะคะ ซ้ายขวาปรับระดับน้ำยาแอร์มาที่ สิบหก ค่ะ ปรับมาที่เย็นสุดนะคะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ สี่ ขีดค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลม ฝั่งคนขับก็ได้อยู่ที่ ห้า องศา ฝั่งคนนั่งได้อยู่ที่ หก องศาค่ะ